วันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดยโสธร ครั้งที่ 4 2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรคในการขับเคลื่อน การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชัยวัฒน์แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม วันพุธที่ 17 สิงหาคม 2565 เวลา 8:30 น.นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกิจกรรมโครงการคัดแยกขยะแลกบุญครั้งที่ 5 โดยนำรายได้จากการจำหน่ายรีไซเคิล มอบให้องค์กรการกุศลในการช่วยเหลือสังคม ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม และผู้ประสบภัยต่างๆ เป็นการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้กับประชาชนชาวยโสธร ณ บริเวณ หน้าหอประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 5 2565 ประจำเดือนสิงหาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารือข้อราชการ และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน รับฟังการบรรยายในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม วันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมการประชุมชี้แจง ข้อตรวจพบ และข้อเสนอแนะ จากการตรวจสอบภายในสำหรับปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 2 เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานให้ถูกต้อง ตามกฎระเบียบ ป้องกันมิให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำในประเด็นเดิม และเป็นแนวทางการควบคุมภายในให้กับผู้บริหารใช้สำหรับกำกับติดตามงานต่อไป รับฟังการบรรยายในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการประเภทกิจการโรงแรม เพื่อดำเนินการกิจกรรม มาตรฐานโรงแรม และสถานที่จัดประชุมสัมมนาความปลอดภัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเตือนสถานประกอบกิจการ ให้มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงาน เป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พ.ศ.
2565 เพื่อรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการประเภทโรงแรม 7 แห่ง โดยมีสถานประกอบกิจการประเภทโรงแรมเข้าร่วม มาตรฐานโรงแรม และสถานที่จัดประชุมสัมมนาปลอดภัย ภายใต้แคมเปญ Anti Fire จำนวน 4 แห่ง วันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อย เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาและโครงการสำคัญให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย โครงการจัดทำแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี 2566 จนถึง 2570 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบการประชุมซูมมีตติ้ง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศุภชัย ศรีสุชาติ เป็นประธานการประชุม เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวสุดารัตน์ ยินดีมาก เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการเร่งรัดติดตามการใช้เงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 6 เพื่อติดตามความคืบหน้าผลการดำเนินงาน ตลอดจนปัญหาอุปสรรคของหน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายงบลงทุน งบส่วนราชการ งบกรมจังหวัด งบประจำและลงทุน ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายชัยวัฒน์ แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม